สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV การเมืองในพม่าในอดีตเข้าใจง่ายนะครับ เข้าใจง่ายก็คือในฝ่ายหนึ่งก็จะมีพลเอกอาวุโสตานช่วย ซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด มีอำนาจในการปกครอง มีอำนาจเบ็ดเสร็จนะครับ เป็นเผด็จการของพม่าพูดง่ายๆนะฮะก็มีพลเอกอาวุโสตานช่วยในฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งก็จะเป็น สตรีเหล็กที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะฮะ และนั่นก็คือองซานซูจี ฝ่ายนี้ก็จะมีพรรคการเมืองที่มีชื่อว่า National League for Democracy นะครับหรือสันนิบาตประชาธิปไตยแห่งชาติของพม่า เคยชนะการเลือกตั้งในปีคริสตศักราช 1990 นะครับ พอถึงเวลาผลการเลือกตั้งออกมาเนี่ยฝ่ายทหารนั้นไม่พอใจ เขาก็ประกาศยกเลิกผลการเลือกตั้งนะการเมืองในอดีตของพม่านั้น เข้าใจง่ายนะฮะเพราะแบ่งออกเป็นแค่2ฝ่าย2ฝ่ายนี้แล้วก็สามารถทำความเข้าใจเวลาเสนอข่าวออกมาเนี่ย ฝ่ายหนึ่งเป็นธรรมะ ฝ่ายหนึ่งเป็นอธรรมนะฮะองซานซูจีนั้นเป็นธรรมะ ส่วนฝ่ายอธรรมก็คือฝ่ายผู้นำเผด็จการพลเอกอาวุโสตานช่วย มันเป็นอย่างนั้นมานานนะครับจริงแล้วถ้าคุณย้อนกลับไปดูในอดีตเนี่ยเอาชัดๆตั้งแต่ช่วงปี 1990 มาจนถึงปี 2010 นะครับประมาณ 20 ปีเต็มๆคือแน่นอนก่อน 1990 มันก็มีความพยายามที่จะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแต่ว่ามันชัดเจนหลัง 1990 เพราะว่าการเลือกตั้งมันจบลงด้วยการยกเลิกผลการเลือกตั้งโดยฝ่ายของกองทัพ คราวนี้มาถึงปัจจุบันเนี่ยปัญหาของการเมืองในพม่าในยุคปัจจุบันก็คือว่ามันยังไม่ได้เป็นประชาธิปไตยไงฮะ แต่ว่ามันมีความพยายามที่จะ เปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศโดยการที่ปรับสถาปัตยกรรมทางการเมืองให้ดูเหมือนว่าเป็นประชาธิปไตย มากขึ้นนิดหนึ่ง นะก็คือมีการเลือกสมาชิกสภาผู้แทนประชาชนเข้าไป 75% ของสมาชิกสภาผู้แทนประชาชนทั้งหมดเนี่ย มีโอกาสในการเลือกตัวประธานาธิบดีอีกทีหนึ่ง คือ ก็จะมีพลเอกเต็งเซ็งซึ่งถอดเครื่องแบบทหาร ไม่ได้ใส่ยูนิฟอร์มแล้วก็ใส่สูทผูกเนคไทแทน คนนี้ก็เข้ามาในคราบของ การเป็นพลเรือนคือใส่สูท นะฮะแต่จริงๆแล้วเป็นอดีตผู้นำของกองทัพเช่นกันนะฮะอยู่ภายใต้การปกครอง อย่างอ้อมๆโดยพลเอกอาวุโสตานช่วยคราวนี้พลเอกเตียนเซียนก็เข้ามาบริหารจัดการอำนาจต่างๆในประเทศแล้วก็ได้สามารถดึงผู้สนับสนุนสำคัญที่ทำให้ดูเหมือนว่า ความปรองดองนั้นเกิดขึ้นจริงในพม่า และนั่นก็คือองซานซูจีคือไปไปมาๆองซานซูจีเนี่ย ได้ให้สัมภาษณ์ในหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ฉบับล่าสุดที่ผ่านมาว่าเขานั้นเห็นว่าพลเอกเต็งเซ็งนั้นเป็นคนดี และเชื่อว่าน่าจะ ทำให้ประชาธิปไตยในพม่านั้นเบิกบานขึ้นมาได้อย่างน้อยในระยะยาวคืออย่างน้อยเริ่มต้นแล้ว เสร็จแล้วพม่าก็เนียนมากนะฮะพม่านี่เพิ่งออกกฎหมายใหม่ ออกกฎหมายใหม่อนุญาตให้ผู้ใช้แรงงานตั้งสหภาพแรงงานนะฮะแล้วก็จะเปิดโอกาสให้สหภาพแรงงานนั้นปล่อยให้คนในเครือนั้นออกมาประท้วงได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปี ไม่เคยมีการทำอย่างนี้นะฮะสร้างความยินดีให้กับสหประชาชาติเลย UN บอกว่านี่เป็นนิมิตหมายใหม่ของการปฏิรูปอีกขั้นหนึ่ง นะฮะทดแทนกฎหมายสหภาพแรงงานปี1962 ที่ไม่ให้คนนั้นชุมนุม กฎหมายดังกล่าวระบุเงื่อนไขบ้างเหมือนกันว่าแรงงานที่ ชุมนุมได้เนี่ยต้องไม่รวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารไม่รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ กลุ่มอื่นจัดตั้งสหภาพแรงงานเคลื่อนไหวได้ ต้องมีสมาชิกอย่างน้อย30คนนะครับจะต้องมีการตราสัญลักษณ์ เป็นชื่อของตนเองเข้าไปด้วยคือต้องทำอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็ได้รับอนุมัติโดยรัฐ ลูกจ้างที่จะเคลื่อนไหวชุมนุมหรือต้องการที่จะเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพแรงงานจะต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย14วัน ให้รัฐบาลทราบนะฮะถึงจำนวนผู้ใช้แรงงานที่จะเข้าร่วมประท้วง อย่างไรก็ตามนะผู้ใช้แรงงานในภาคบริการที่จำเป็นอย่างเช่นบริการด้านสุขภาพดับเพลิงโทรคมนาคมการประปาและไฟฟ้าเนี่ยจะไม่ได้รับอนุญาตให้หยุดงานแล้วไปประท้วงได้ นะมันก็มีเงื่อนไขที่ละเอียด องค์กรแรงงานสากลนะครับ International Labour Organization เขาก็สนับสนุนมาตรการดังกล่าวเห็นว่าเป็นก้าวสำคัญของพม่าแต่ว่าเขาก็แสดงท่าทีระมัดระวัง ในการสนับสนุนเพราะว่ายังไม่ได้ศึกษารายละเอียดของตัวกฎหมายเพราะว่าเขาเชื่อว่าที่ผ่านมาบางทีเนี่ยแรงงานออกมาเคลื่อนไหวชุมนุมแล้วมักจะลงเอยด้วยการถูกจับกลุ่มคุมขัง เพราะฉะนั้นเขารอดูก่อนว่าถึงเวลารัฐบาลพม่าจะทำอย่างไรถ้าเกิดแรงงานนั้นชุมนุมจริงๆแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยพม่าเขาเนียนมากไงฮะคือรัฐบาลทหารในคราบของรัฐบาลพลเรือนถอดเครื่องแบบใส่สูทผูกเนคไทแต่ยังเคยติดยศพลเอกอยู่เนี่ย มีความเนียนในการพยายามปรับภาพลักษณ์ของรัฐบาล และในขณะเดียวกันดึงบุคคลสำคัญเข้าไปสนับสนุนฝ่ายของตนเองนั่นก็คือองซานซูจี แล้วองซานซูจีก็ยอมเพราะว่าจนตรอกจริงแล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวต่อไปได้อีก พรรคการเมืองของตนเองนั้นก็ถูกยุบ มวลชนที่เคยสนับสนุนนั้นก็ไม่ค่อยจะมีเหลือตนเองก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนก็ต้องอยู่ในบ้านที่พม่าทำอะไรบ้างไม่ได้ที่น่าสนใจคือตอนนี้พม่าเริ่มได้รับความสนใจจากสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกานั้นให้ความหวังแล้วนะฮะว่าพม่านั้นมีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตย ที่ดี ปัญหาก็คือเมื่อพม่าเรียนรู้ ที่จะทำแบบนี้ ที่จะเลียนแบบประเทศไทย ที่จะเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยในแบบที่เป็นเหมือนเผด็จการเนียนๆโดยที่กองทัพนั้นมีอำนาจนะฮะและมีอิทธิพลทางอ้อมต่อรัฐบาล เมื่อพม่าเรียนรู้วิธีทำแบบนี้ในอนาคตภายในระยะเวลาแค่ 20-30 ปีพม่าก็คงจะเป็นหนึ่งเป็นคู่แข่งสำหรับประเทศไทยเพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติของเขาก็ไม่แพ้ของเรา สองพม่าจะเป็นคู่แข่งสำหรับประเทศไทยในเชิงของความเป็นประชาธิปไตยครึ่งใบก็ได้ เพราะว่าเมื่อคุณทำตามโมเดลเมืองไทยแล้วเนี่ยคุณก็จะได้รัฐบาลที่ประชาคมโลกนั้น ยอมรับ มีการเลือกตั้ง นะฮะสัดส่วนของ สภาที่มาจากการแต่งตั้งโดยกองทัพโดยตรงเนี่ยอันนี้แน่นอนมีซึ่งนี้แตกต่างจากไทยแต่อีกหน่อยเขาคงจะค่อยๆลดสัดส่วนนั้นไป พม่านั้นมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นประชาธิปไตยจริงๆนะ ปัญหาก็คือเมื่อเวลาผ่านไปสมมติ5ปี10ปีจากตอนนี้ เดี๋ยวหลายคนจะมานั่งบอกว่าเฮ้ยพม่านั้นเป็นประชาธิปไตยแล้วแต่ในความเป็นจริงโดยโครงสร้าง มันก็ยังไม่ใช่ ถึงเวลาของช่วง Daily Cover ครับ พูดถึงเรื่องน้ำท่วมกันในวันนี้ Wall Street Journal เขาบอกว่า Thailand's capital Bangkok นะฮะบางกอกเนี่ย hit into critical days นะฮะช่วงวันและเวลาแห่งความเป็นวิกฤตแล้วก็ภาพของ พระนะฮะพระสงฆ์ เดินไม่ใช่เดินบิณฑบาตหรืออาจจะเดินบิณฑบาตก็ได้นะฮะก็เดิน ฝ่าน้ำท่วมไป ซึ่งเขาพยายามที่จะสะท้อนออกมานี่ไทยนั้นเป็นเมืองพุทธแล้วก็เป็นเมืองพุทธที่เผชิญกับภาวะวิกฤตน้ำท่วมน้ำท่วมที่ท่วมเข้ามาถึงในเมืองหลวง แล้วก็ท่วมในแบบที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะเป็นปุถุชนธรรมดานะฮะเป็นพระสงฆ์ ไม่ว่าคุณจะเป็นอภิมหาเศรษฐีทุกคนก็โดนน้ำท่วมหมดครั้งนี้นะครับภาพนี้ก็สะท้อนออกมา ผมอ่านหนังสือพิมพ์หลายฉบับไม่ใช่เฉพาะในต่างประเทศที่ประเมินว่ากรุงเทพนั้นเข้าสู่ภาวะวิกฤต นะครับคือสื่อในต่างประเทศเนี่ยก็เขาชัดเจนเขาก็วาดภาพออกมาอย่างนั้นละนักลงทุนก็คงจะ มีความเชื่อมั่นน้อยลงเห็นในแผนที่นี้ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในสื่อหลายสำนักเหมือนกันนะฮะ Voice TV ก็มีแดงเหลืองชมพูชัดเจนนะฮะเขตที่ยังรอดอยู่ก็คือเขต สีขาวอพยพทั้งหมดก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะก็เป็นปัญหาจริงมันก็เป็นช่วงวิกฤตสำหรับกรุงเทพ ดูหนังสือพิมพ์ตอนเช้านะฮะแต่ละฉบับก็ไม่ได้ช่วยความรู้สึกนั้นนะฮะผมหยิบแต่ละเล่มขึ้นมาดู เอาอันไหนดีอันไหนเครียดสุด เครียดสุดก็คงจะหนีไม่พ้นไทยโพสต์ always เครียดสุด น้ำรุกคืบกลืนชั้นในนะฮะ อันนั้นเครียดพอไหมฮะดู คมชัดลึกนะฮะผมจะแซงขึ้นมาเลยนะฮะ น้ำล้นบางซื่อนะฮะผมเครียดตั้งแต่เช้าแล้วฮะทั้งที่บ้านผมยังไม่ท่วม เสร็จแล้วนะฮะดูภาพการทำงานของตำรวจสงสารก็เหมือนกัน นะฮะต้องมีแพ ตำรวจยืนอยู่บนแพ อันนี้ไม่ใช่จ่าเฉยนะอันนี้ของจริงเลยนะฮะแล้วก็ วิกฤต3 ล้านตันขยะท่วมกรุงทั้งที่น้ำท่วมแย่อยู่แล้วเนี่ยนะฮะ ก็นั่งดูแล้ว คงจะเครียดเหมือนกันแต่ว่าบางทีเนี่ยมีบางภาพที่อาจจะสะท้อนเห็นอีกมุมหนึ่งของน้ำท่วมครั้งนี้ ดูแล้วก็แบบ อาจจะน่ากลัวยิ่งกว่ากรุงเทพจมคือนี่คือ ภาพจุดสำคัญที่วัดพระธาตุนะฮะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหนึ่งในมรดกโลก นะฮะเขาถ่ายมา 6 พฤศจิกายน นะฮะดูแล้วก็ น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะฮะนี่คือ ภาพต่างๆที่เห็นอยู่ในสื่อ ช่วงหน้าฮะกลับมาคุยเรื่องน้ำท่วมกันต่อนะครับว่าวันสองวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ พักกันสักครู่ครับ ขณะนี้มียอดบริจาคนะครับสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับของรัฐบาลเนี่ยนับตั้งแต่เปิดศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยหรือสปภ.มาจนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่เขารวมตัวเลขเนี่ยนะฮะบริจาคมาถึง273 ล้านกว่าบาทนะครับแต่ว่าตัวเลขณปัจจุบันคงจะสูงกว่านั้นเดี๋ยวทางสปภ.เขาจะจัดส่งสิ่งของ ที่ได้รับบริจาคให้กับผู้ประสบภัยโดยใช้รถบรรทุกขนาดใหญ่ 16 คันนะครับแล้วก็มีรถบรรทุกขนาดเล็กอีก 11 คันแจกจ่ายในพื้นที่ 7 จังหวัดนะครับก็จะมีกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาชลบุรีชัยนาทแล้วก็นครปฐมความพยายามที่จะช่วย ผู้ประสบภัยก็ได้เห็นจากหลายฝ่ายนะครับไม่ใช่เฉพาะสปภ.ผมไปดูการสำรวจของทาง โพลต่างๆตอนนี้ก็ระบุมาชัดว่าทั้งกองทัพทั้งสื่อมวลชนทั้งอาสาสมัครก็มีบทบาทที่ประชาชนนั้นประทับใจไม่น้อยไปกว่าสปภ.ในขณะที่ผลของโพลก็ชัดเหมือนกันว่าไม่ค่อยที่จะพอใจการทำงานของ ทั้งสปภ.และฝ่ายค้านด้วย นะครับอย่างไรก็ดีผมเชื่อว่าทุกฝ่ายนั้นพยายามที่ดีที่สุดตอนนี้ในภาพรวมก็คงจะแค่เหลือว่า 1นะครับนิคมอุตสาหกรรมบางชันจะโดนหรือเปล่า 2 สปภ.จะทำอย่างไรและกองทัพจะช่วยเหลือสปภ.อย่างไรในการที่จะไม่ให้ นิคมอุตสาหกรรมที่ลาดกระบังเนี่ยท่วมอันนี้สำคัญนะฮะเพราะว่าที่พินาศไปจนถึงตอนนี้ที่นวนครที่อยุธยาเนี่ยมันก็แย่พอแล้วถ้าบางชันโดนไปด้วย ลาดกระบังโดนอีกหลายแสนล้านนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโจทย์สำคัญตอนนี้แน่นอนในระยะยาวก็ต้องมานั่งฟื้นฟูนิคมอุตสาหกรรมที่อยุธยาทั้งหมด นะฮะผมเข้าใจว่านวนครคงใช้เวลาอีกนานแต่ว่าไฮเทคนี่ฟื้นฟูได้ถึง 90% แล้วนะครับแต่ว่าโจทย์นอกเหนือไปจากนั้นก็คือต้องรีบผันน้ำลงฝั่งตะวันออกโดยที่ไม่ปล่อยให้กระทบไปถึงนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังและท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ นั่นคือภารกิจต่อไปในขณะที่ปกป้องพื้นที่ชั้นในในระดับหนึ่งคือปล่อยให้ท่วมบ้าง ปล่อยให้ไหลเข้ามาแต่ว่าไม่ใช่น้ำไปขังอยู่กลางกรุงเทพมหานครอีกเดือน2เดือนคงไม่แย่ขนาดนั้น นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์หลักของรัฐบาลก็คือปล่อยน้ำไปทางทิศตะวันออกให้มันไหลไปสู่อ่าวไทยโดยเร็วในขณะเดียวกันปกป้องพื้นที่ชั้นในไม่ให้ท่วมขังนานจนเกินไป Big Bag จะ work ไหมก็หวังว่าจะ work เขาบอกว่า work ไปแล้วในระดับหนึ่งตอนนี้ในการรั้งน้ำไว้ถึง 60% แต่ว่านอกเหนือไปจากนั้นสิ่งที่น่าเป็นห่วงตอนนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่ทางฝ่ายค้านและกทมเขาก็ติงสบพอยู่และนั่นก็คือฝั่งตะวันตกซึ่งน้ำท่วมมานานแล้ว แล้วก็ขัง นะฮะแล้วก็ไม่ค่อยจะดีขึ้นสักเท่าไหร่น้ำไม่ได้ลดลงเร็วเท่าที่นครสวรรค์ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นฝั่งตะวันตกนั้นน้ำท่วมน้ำขังแรงหนักสูงกว่าฝั่งตะวันออกและพื้นที่ชั้นในในบางส่วนทางตอนเหนือเยอะอันนั้นก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่จะต้องรีบแก้ไขโดยเร็ว มันเป็นเหมือน ประมาณเขาเรียกว่า five front war นะเป็นการต่อสู้สงคราม5ด้านพร้อมกันด้านหนึ่งคือฝั่งตะวันตกที่ต้องรีบจัดการตอนนี้ให้มันเบาลง โดยเร็วที่สุดให้มันไม่แย่ไปกว่านี้แบบที่ตอนแรกคุณปลอดประสบนั้นเตือนว่าจะแย่ไปถึง1เดือน ฮะฝั่งตะวันออกให้มันออกไปโดยเร็วโดยที่ไม่กระทบสุวรรณภูมิแล้วก็ลาดกระบัง ทางตอนเหนือไม่ให้เข้ามาฝ่ายในมากจนเกินไปให้เข้ามาบ้างให้ระบายในแบบที่ถึงเวลาพอผ่านไปได้และในขณะเดียวกันนะฮะ4ฟื้นนิคมอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบไปแล้วในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับและ5ทำให้นครสวรรค์กลับมาเหมือนเดิม นั่นคือสิ่งที่จะต้องได้เห็นในช่วงนี้อีกประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นรองแต่ว่าก็สำคัญเหมือนกันนั่นก็คือหาแพะรับบาป หาแพะรับบาปคือแพะจริงนะในที่นี้ผมเห็น ASTV Manager สุดสัปดาห์เขาขึ้นประเด็นนี้เมื่อเช้าพูดใน Wake Up Thailand ละ บอกว่าแพะก็คือเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนภูมิพลเนี่ยตกลงแล้วเนี่ย ผู้บริหารเขื่อนมีบทบาทขนาดไหน ในการทำให้น้ำท่วมครั้งนี้ ถ้าคุณอ่านในสุดสัปดาห์ของ Manager เขาก็บอกชัดเจนว่า ฝ่ายการเมือง หาเรื่อง นะหาเรื่องให้เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เป็นแพะรับบาปไปน้ำท่วมครั้งนี้นะฮะอันนี้คือ STV Manager แต่ถ้าคุณไปดูในนี่กรุงเทพธุรกิจ นะฮะผมจะเปิดให้ดูนิดเดียว ทางกฟผ.เขาถึงขั้น ซื้อไปครึ่งหน้านะฮะชี้แจงนะฮะ ข้อเท็จจริงเรื่องการระบายน้ำของเขื่อนภูมิพลและเขื่อนสิริกิติ์เขาพยายามจะชี้ให้เห็นด้วยซ้ำไปว่าการระบายน้ำแต่ละครั้งถ้ามากไปเร็วไปน้ำก็ท่วม ผมเคยตั้งคำถามในรายการนี้ว่าทำไมไม่ระบายออกมาให้เยอะก่อนหน้านี้ เขาพยายามชี้แจงเลยว่าถ้าระบายเยอะเกินไปในบางช่วงก่อนที่จะมาถึงช่วงนี้น้ำมันก็ท่วมในพื้นที่ภาคกลางตอนบนไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นทางกฟผ.เขาก็ซื้อพื้นที่สื่อในการชี้แจงเหมือนกัน มันเป็นสงครามสื่อฮะก่อนหน้านี้บางกอกทูเดย์ก็มีบทความที่ แทบจะประณามผู้บริหารเขื่อน ที่คุมกรมชลประทานแล้วก็คุมเขื่อนภูมิพลแล้วก็เขื่อนสิริกิติ์ก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำไปนะครับแมเนเจอร์ก็มีมุมของเขาบางกอกทูเดย์ก็มีมุมของเขาแล้ววันนี้กรุงเทพธุรกิจก็ให้ทางกฟผ.ซื้อพื้นที่สื่อ เรื่องนี้คงจะต้องมีการตรวจสอบกันต่อไปนะฮะเพราะว่า เมื่อเช้าใน Wake Up Thailand คุณชูวัฒน์ โรจน์ศิริสุขก็เสนอบทความของนักวิชาการท่านหนึ่ง ที่บอกว่าปัญหามันอยู่ที่เขื่อนจริงๆ ปัญหามันอยู่ที่เขื่อนจริงๆผมก็เชื่อ ในบางส่วนของที่กฟผ.เขาชี้แจง แต่ว่าลึกๆยังไงผมก็ยังเชื่อว่าปัญหามันก็อยู่ที่เขื่อน นะครับ ไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่ฝน นะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ดีก็ต้องฟังทุกฝ่ายไว้แต่ว่าการหา บทสรุปเกี่ยวกับ การบริหารจัดการน้ำของเขื่อนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมในครั้งหน้า ถึงเวลาของช่วง Global Voices มีข่าวมาว่าสหรัฐอเมริกาเขาจะถอนทหารออกจากอิรักนะครับแล้วก็ในปีหน้าก็คงจะถอนทหารออกจากอัฟกานิสถาน ถามว่าจะกลับไปอยู่อเมริกา เลยทั้งหมดหรือเปล่าก็คงจะไม่ใช่นะฮะ เพราะว่าตัวเลขของทหารที่ประจำการอยู่ในตะวันออกกลางของสหรัฐเนี่ย มีสูงถึง 40,000 นายอยู่แล้วนะฮะเอาเฉพาะในประเทศคูเวตเนี่ย 23,000 นายรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐเขาให้สัญญาณกับหน่วยงาน ภายใต้การควบคุมของเขาภายใต้การบังคับบัญชาของเขาว่าพร้อมที่จะ ให้ทหารในบางส่วนที่จะต้องออกไปจากอิรักเนี่ย ไปอยู่ในพื้นที่อื่นในตะวันออกกลาง นะครับ ประเทศที่อยู่ในกลุ่ม Gulf Cooperation Council นะฮะ ซาอุดิอาระเบีย คูเวต บาห์เรน กาตาร์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และก็โอมานเนี่ยล้วนแต่เป็นพันธมิตรหลัก ของอเมริกาและอังกฤษทั้งนั้นโอกาสสูงที่ทหารที่ออกจากอิรักและก็อัฟกานิสถานเนี่ยอาจจะถูกโยกไปไว้ที่6ประเทศเมื่อกี้นี้ นะครับ6ประเทศของกลุ่ม GCC นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่หมายความว่าอเมริกาถอนกองทัพออกจากอัฟกานิสถานและอิรัก แล้วจะหมด ในตะวันออกกลางมีอยู่แล้วประมาณ 40,000 นาย อาจจะเพิ่มขึ้นอีกก็ได้ จากกลุ่มที่ตอนนี้ประจำการอยู่ที่อิรักแล้วก็อัฟกานิสถานอาจจะย้ายไปอยู่คูเวตอาจจะย้ายไปอยู่ซาอุดิอาระเบีย บาห์เรน กาตาร์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือโอมานก็ได้ นะครับอันนี้เป็นยุทธศาสตร์โดยรวมของกระทรวงกลาโหมสหรัฐซึ่งไม่ต้องการที่จะลดบทบาทลดหน้าที่ในตะวันออกกลางเพียงแค่ไม่ต้องการให้ทหารนั้นอยู่ในอัฟกานิสถานและอิรักต่อไปเพราะว่ามันเสี่ยงเหลือเกิน อีกเรื่องหนึ่งที่ขอพูดในรายการวันนี้สั้นๆนะครับเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนั่นก็คือ สุขภาพของ จักรพรรดิอากิฮิโตะของญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ป่วยเป็นโรค bronchitis นะครับซึ่งก็คือโรคปอดอักเสบนะครับแต่ว่า bronchitis หรือปอดอักเสบนี่หายได้นะครับอาการสามารถดีขึ้นได้ถ้ารักษาตัวนะครับส่วนผู้ก่อตั้งประเทศ สิงคโปร์แล้วก็เป็นบิดาของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของสิงคโปร์นะครับนั่นก็คือลีกวนยูตอนนี้ป่วยนะครับปลายเส้น ในสมองเส้นประสาทในสมองนั้นอักเสบ นะครับแล้วก็ข่าวจากสิงคโปร์รายงานว่าตอนนี้เวลาเดินเนี่ยอาการไม่ค่อยปกติแล้วเดินแล้วโซเซ นะครับก็ข่าวสำคัญเกี่ยวกับจักรพรรดิอากิโตะแล้วก็ลีกวนยูในวันนี้รายงานกันให้ทราบ พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาในรายการ The Daily Dose ยังมี Daily Quote ครับ Daily Quote วันนี้นะครับไปดูคำพูดประจำวันรายการ The Daily Dose นะครับคุณปลอดประสบสุรสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี บอกว่าความเห็น ตามความเห็นผมการระบายน้ำฝั่งตะวันตกควรต้องช่วยกันระบายลงทะเลให้เร็วน่าจะดีที่สุดระหว่างนี้ขอให้อดทนเพราะมีปริมาณน้ำ 2,500 ถึง 3,000 ล้านลูกบาศก์เมตร ที่ทราบเพราะว่าน้ำมันผ่านบ้านผมแล้วก็พ้นจากวันที่ 31 ตุลาคมมาแล้วน้ำจากนนทบุรีลดลงแค่วันละ 2 เซนติเมตร ฉะนั้นน้ำจำนวนนี้ ท่วมฝั่งธนแน่นอนดังนั้นฝั่งธนน่าจะถูกน้ำท่วมนานกว่า 15 ถึง 21 วัน ก็นี่เป็นหนึ่งในโจทย์หลักของรัฐบาลนะครับช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่ฝั่งธนบุรีให้ไม่เผชิญกับภาวะน้ำท่วมขังนานจนเกินไปเพราะว่าฝั่งตะวันออกตอนนี้ยังค่อนข้างสบายอยู่ เทียบกับฝั่งธนนะฮะ Daily Pick วันนี้พูดถึง รัฐบาลของกรีซนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นประเทศที่ตอนนี้มาถึงจุดที่แปลกประหลาดมากๆคือสหภาพยุโรปฝรั่งเศสเยอรมนี เขาต้องการที่จะ ส่งเงินไปช่วยเหลือกรีซ bail out ไปอุ้มรัฐบาลของกรีซที่สร้างหนี้ไว้มากมาย แต่ว่านายกรัฐมนตรีจอร์จปาปานเดรีอูเองเนี่ย มีลีลามากเหลือเกิน นะตอนแรกประกาศที่จะทำประชามติ ให้ประชาชนชาวกรีซนั้นตัดสินว่าต้องการเงินจากสหภาพยุโรปและ IMF หรือเปล่า ถึงเวลาก็เปลี่ยนใจ ตอนนี้ก็ยังลีลากันอยู่นะฮะ จนตอนนี้ประเทศที่เป็นมหาอำนาจในยุโรปอย่างเช่นฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมนีเขาเริ่มที่จะมานั่งคิดแล้วว่าเผลอๆตัดหางปล่อยวัดกรีซดีหรือเปล่าไม่ต้องไปเอาเงินไปช่วยอุ้มกรีซอีกแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่น่าลองคิดดูว่าถ้าเกิดประเทศที่เป็นมหาอำนาจ ในยุโรป หยุดส่งเงินไปช่วยรัฐบาลกรีซ แล้วปล่อยให้รัฐบาลของกรีซนั้น ชักดาบหยุดการชำระหนี้สินทั้งหมดเนี่ย มันจะเป็นวิกฤตหนี้ในยุโรปที่จะลามมาถึงภาวะเศรษฐกิจของ เยอรมันและฝรั่งเศสหรือไม่ น่าลองคิดดูนะฮะ เพราะว่าถ้ามันไม่ลามเนี่ย ถ้าผมเป็นอังเกลาเมอร์เคิลนายกรัฐมนตรีเยอรมนีผมเป็นนิโคลัสซาโคซีประธานาธิบดีฝรั่งเศส ผมไม่ไปช่วยกรีซแล้ว ไม่ต้องให้ยุ่งเลยให้กรีซนั้นยกเลิกการใช้เงินยูโรไปเลยดีกว่า นะครับเป็น dilemma เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของฝรั่งเศสและเยอรมนีรอบนี้ นั่นก็คือรายการ The Daily Dose ในคืนวันนี้ พบกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ ติดตาม Intelligence วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ